ครับแนะนำตัวนะมานิดหนึ่งนะครับว่าชื่ออะไรครับคนเลี้ยง
กินนิตากินนิตาครับ
อ่าคนเลี้ยงครับคนเลี้ยง
ชื่อหวังครับ
ชื่อหวังนะครับอ่าคนเลี้ยงชื่อคล้องกับผมเลย <laughs> อ่าพวกเดียวกันม้ากินิตานะครับคนเลี้ยงชื่อหวังนะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าพี่อู๊ดเทรนเนอร์เขาบอกแล้วว่าม้าเรา พักแข่งไปตั้งนานใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้การซ้อมดูดูเป็นยังไงเอาพูดตรงออกตรงๆเลย
ก็ตอนนี้ก็ซ้อมดีครับ
อ่าเพราะได้แข่งแน่นอน
ครับ
นะตามตามลำดับเนี่ยเราได้แข่งแน่นอนแล้วนะ
ครับ
เราอยู่ในลำดับที่สิบหกเราได้แข่งแทนม้าอื่นนะพูดง่ายๆที่จริงเราสิบเจ็ด
ครับ
เราก็ขึ้นไปสิบหก
ครับ
เพราะตันเงินสแคตไปแล้ว นะเอ่อ หลังจากนั้นที่ที่พักแข่งไปนานเนี่ยเราก็ซ้อมไว้ตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครเป็นผู้ขี่ซ้อม
ใหม่ครับ
ฮะ
สุริยะครับ
สุริยะนะ
ครับ
แล้ววันแข่งว่าคิดว่าใครจะเป็นผู้ขี่
น่าจะเป็นสุริยะ
อืมเอ่อจากที่เราเลี้ยงเองมาตัวนี้เป็นไง
ก็ดีครับ
เอ่อแล้ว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 คิดว่าในในสิบหกตัวที่เขาแข่งเนี่ย คิดว่าใครจะดีดีดีกว่าม้าที่เราเลี้ยงอยู่
มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาครับ
อ่าของเราแค่ได้แข่งเราก็มีวาสนาแล้ว
ครับ
เป็นไงซ้อมซ้อมได้นานยังมาเรา
ซ้อมหลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วนะ
ครับ
มันมันอย่างเดียวมันลงไม่ได้ลงไปยืด
ครับใช่อะ
แค่นั้นเอง ไม่ลงไปยืด
แปดสามเจ็ด
เดินเดินเดิน มามันจะมีอุบัติเหตุไปพักพื้นไป
ครับ
ครับม้าตัวนี้คือเป็นเป็นม้า น้องของธนิตา ลูกกัปตัน ก็ยอดไม้ตัวหนึ่งของของข้อเหมือนกัน ไม่แก่หรอก
เคแปดสามเจ็ดนะครับ ก็สนามซ้อมก็อยู่นี่
นะฮะ
เป็นไงครับผลผลการวิ่งสถิติที่ผ่านมาเป็นไงครับ
สถิติที่มามาก็ตามชั้นเป็นรองอยู่แล้วนะครับผม
ที่เอาคุณที่
นะครับก็ เคยถึงชั้นหนึ่งแล้วมาตัวนี้ถึงชั้นหนึ่งแน่นอนนะครับถึงชั้นหนึ่ง
คือ
วิ่งไว้ สภาพสนามแฉะๆก็เคยทำเวลาไว้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะล่าสุดก็หนึ่งสิบสองกว่าๆนะครับฉะนั้นก็อยู่ที่โชควาสนาคอกนี้ก็มีอยู่แล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แข่งกลับมาได้แข่งนะครับความสมบูรณ์เนื้อตัวเป็นไรเราอยากให้ท่านพิจารณา นะครับกิจนิตานะครับจากคอก ของเดอะมอลล์นะครับคอกอำนวยชัยนะครับก็
คือเขาคั่วคั่วทั่วอยู่แล้ว
ขั้วถ้วยด้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขั้วถ้วยเพราะมีม้าชนะมาแล้วสองปี
บีนากับ
เบียนากับ
กับเอ่อช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตถ้าปีนี้ชนะก็ได้ถ้วย
กวายกรรมสิทธิ์
จริงเป็นกรรมสิทธิ์แล้วก็เป็นถ้วยที่สำคัญของเมืองไทยเพราะหนึ่งปีแข่งได้ครั้งเดียว อะไรก็เกิดขึ้นได้ในวันนั้น รักชอบพอตัวนี้อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับกฤษนิตานะครับจากข้ออำนวยชัย นะครับก็ไปดูกันนะครับมาต่ำชั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ห่างสนามนี้ นะครับแต่นี่คือเนื้อตัวที่เราได้เห็นกันจัดจะแจ้งๆนะครับฟอร์มการวิ่งเราก็ได้ บอกกันไปแล้วเดินโชว์ให้เห็นอีกนิดนึง
ใครจะไปรู้วันวันสุดท้ายจะวิ่งอาจจะเหมือนเหมือนพี่สาวก็ได้ธนิตาก็ได้
อ่า ธนิตาทำมาได้แล้วอันนี้กฤษนิตานะ
อ่ะดูกันดูกันครับ
เพราะเพราะปีนี้ค่อนข้างจะสูสีกันมาก
อืม
ไอ้ไอ้หวังขวดแก้วห้อยไปเลยใช่ไหม
ยังครับ
อ้าว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาก็ได้พักผ่อนละ เดี๋ยวขอมาพักผ่อนเลย
เดี๋ยวมา
อ่ะเก็บเลยครับเก็บเลย
เดี๋ยวอ่าขอบคุณมากขอบคุณมาก
แม่งขวดแก้วเดี๋ยวนี้สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราก็เราก็บอก